ก็บอกไว้ก่อนนะครับว่ามีความจำเป็นที่ต้องดูลองและทำการบ้านมาตามลำดับทีละชุดนะครับเริ่มจากชุดที่1เลยนะครับวิดีโอชุดนี้เป็นชุดที่7สถานีดีสถานีดีคืออะไรครับนึกภาพครับ มีคนอพยพ มาทำงานส่งต่อรุ่นปู่รุ่นพ่อรุ่นลูกนะครับส่งต่อกันมานะครับแล้วจนถึงจุดที่อาณาจักรธุรกิจเนี่ยใหญ่โตมากๆรู้สึกว่าการศึกษา ในพื้นที่นั้นเนี่ยไม่เพียงพอก็เลยไปตั้งโรงเรียนของตนเองขึ้นมาเลย มันเกี่ยวอะไรกับสถานีดีอ่ะนึกภาพครับเราจะทำส้มตำครกอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้อุปกรณ์อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้อ่ะจับมั่วไปหมดแต่ผมไปดูที่ร้านแห่งหนึ่งครกอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆส่วนประกอบต่างๆเนี่ยถูกวางไว้อย่างเป็นระบบระเบียบ จะตำส้มตำก็ง่ายสมมุติครับ เราอยากมารวมทีมกันพัฒนาสบู่ของเราเราจัดวางอุปกรณ์ต่างๆเครื่องชั่งเครื่องอะไรเนี่ยจัดไว้เป็นอย่างดี โอกาสที่จะพัฒนาสูตรสบู่เนี่ยก็จะได้ง่าย นั่นคือลักษณะของสถานี ผมกำลังพูดถึงอะไรครับ เราอยากทำอะไรครับ เรามาตั้งเป็นโต๊ะเลยมาร่วมคุยร่วมคิดร่วมทำกันเราจะมาพัฒนาอะไรเพื่อให้ได้เงินของพวกเรา เพื่อให้ได้ผลประโยชน์พร้อมความพึงพอใจของพวกเรานั่งคุยกันได้ ตั้งเป็นลักษณะของสถานีขึ้นมา ประเทศที่เจริญเขามีสถานีในการวิจัยพัฒนาไหมครับ ที่จัดเป็นระบบระเบียบอย่างมีคุณภาพอ่ะไปนึกดูได้เองเลยนะครับแล้วทำไมเราจะไม่ใช้แนวคิดสถานีนี้ มาเพื่อทำให้ชีวิตของเราเนี่ย ดีขึ้น ถามตนเองง่ายๆครับนึกภาพครับคนไทยครับโอ้ผมเป็นเด็กเนี่ยผมเห็นแล้วว่าอนาคตเนี่ย ปัญญาประดิษฐ์ AI เนี่ย ซึ่งนำมาทำงานร่วมกับสมองกลและหุ่นยนต์เนี่ยมาทำงานร่วมกับการวางระบบการเกษตรให้ดีเนี่ยให้เป็นระบบที่ครบวงจรคนเราจะไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ไปนั่งจิบกาแฟมีความสุขแต่สั่งรดน้ำผ่านสมาร์ทโฟนได้เนี่ยผมอยากทำได้ทำยังไงพี่ๆน้องครับ เด็กคนนั้นเนี่ยนึกภาพที่เด็กคนนั้นเขาอยากทำได้อะ แล้วเราสร้างสถานีดีๆไว้ให้เขาเดินมาเขาจะได้ศึกษาผ่านสื่อผ่านหนังสือ ผ่านผู้เชี่ยวชาญหรือผ่านการเข้าไปในแต่ละสถานีพอเดินออกมาแล้วเนี่ยเขาสามารถที่จะใช้ปัญญาประดิษฐ์กับสิ่งที่เขาต้องการได้กับชีวิตของเขาได้มันจะดีไหมครับนี่คือลักษณะของสถานีเด็กคนนั้นอยากเป็นนักร้องที่ดีมากๆอ่ะเรามีสถานีไว้รองรับ แนวคิดสถานีนี้นะครับ ขอให้เริ่มต้นขึ้นครั้งแรก แล้วมันจะกระจายไปมันจะกระจายไปในทุกพื้นที่เคยเห็นไหมครับหมู่บ้านนี้มีศูนย์การเรียนรู้แบบนั้นแบบนี้นะครับ แต่เราสามารถ ดูวิดีโอทั้ง9ชุดแล้วยกระดับศูนย์การเรียนรู้ให้เป็นสถานีที่ดีได้ให้เป็นการต่อยอดความลึกซึ้ง ในการเรียนรู้ฝึกสร้าง ในการอยู่เล่นเสพ ในการพัฒนาบุญปัญญาบารมีเครื่องมือระบบบรรยากาศจนกลายเป็นชุมชนเป็นกิจการ ของพวกเราแล้วเราสามารถทำบุญได้ด้วยการเปิดโอกาสให้คนมาดูแล้วเรียนรู้มันคือวิถีใหม่แน่นอนเราจะทำสงครามกันแบบเดิมๆก็ได้หรือ เราจะมาทำชีวิตของเราให้ดี และพร้อมที่จะเปิดโอกาสให้กับบางคนนะครับ ที่เขาสมัครใจที่เราก็ยินดีที่จะให้เขามาเรียนรู้ ที่เราจะส่งเสริมช่วยเหลือกันในรูปแบบต่างๆ ท่านไปเลือกได้เองเลยนะครับ นี่คือแนวคิด แบบสถานีดี ถ้าทุกท่าน ดูวิดีโอทุกวิดีโอมาแล้วเนี่ย ผมเชื่อมั่นว่าหลายคนนะครับ ที่จะสามารถไปเริ่มต้น เติมเต็ม กิจการของตัวท่านของหมู่คณะของท่าน จากแนวคิดสถานีดีนี้นะครับ อย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับ แต่ จงไปปรับไปขยายไปใช้ ให้เหมาะสมกับสภาพจริงๆของท่านเอง ขอบพระคุณจริงนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ครับ